พ่อน้อยว่าเราซื้อม่วงไว้ครับ คุณละ
สามปีกว่าน้ำว่าเขากุดกวางครับ
ห้าแต่ผู้คุณโกง
มองมาหาปลาบืนพี่น้องน้ำเต็มเมดแล้วครับผมมองนี้แตะกอนเป็นปลาเข่าเมื่อได้ครับนี่ไปหอดมงพุ่นแล้วครับพี่น้องครับผมว่าแต่บ่มีปลาครับอยู่ครับพ่อครับปลาเสื่อมอย่างดีเลยเด้ครับพ่อ
โอ้ปลาคอครับพ่อปลาคอครับพ่อ โอ้ตัวงามอยู่เด้ครับ
โอ้
มามาแล้ว
โอ้
เอาเร็ว
อืม
พ่อใหญ่สมจิตได้ปลาขาวสี่ตัวคนนี้
ปาดปาดหลายคักหลายนี่ครับผมอันนี้มองเถียงหน้าใหญ่รถครับนี่ครับนี่อืดโถน้ำไหม เฮ้ยพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ น้ำเฮากุดโกงแล้วครับพี่น้องคุณน่ะปุยปุยอยู่เอาสัมพันธ์เพิ่นกำลังจะเอ็ดทางจะลุงทางคุณก็ได้ สะก่อน
เนี่ยเนี่ยสัมพันธ์อยู่ทางวุ่นครับผม
<laughs> มื้อนี้มาท่าลุ้นเด้อพี่น้องว่าคือละหมานทางคุณกับพ่อใหญ่สมจิตพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เนี่ยสมจิตครับ
เพิ่นกำลังเอ็ดเผลอดอกกำลังแต่งงานห้างจะลุงหันจะแล้ว แต่ว่าพ่อน้อยว่าเราซื้อม่วงไว้ครับ คุณละรอเฮือนาใหญ่อิดพุ่นละ เพราะว่าน้ำมื้อเช้านี่ยังเห็นป้าเข้าอยู่ได้แถวนี้ บัดกลับออกมาตะหน้าไปยามตุ้งมีทื่อแล้วว่ะเลี้ยวเบิ่งมาได้ห้วยว่ะเลยโทรเคยตั้มเอาอันมองมาซื้อมองไว้จะผืนสองผืนก็เด้อพี่น้องไปไปซื้อมองบาน
โอ้ในรอบหลายๆปีครับพี่น้องครับสามปีบ่ครับพ่อ
สามปีกว่า
สามปีกว่าน้ำว่าเขากุดกวางครับ นี่เขาต้องก็ดีใจอยู่ครับผม น่าสิได้พัดแบบพวกหญ้าพวกหยังไปครับ แต่ว่านี่คือ คือคือบ่ได้พัดปานปานไหนบุครับนี่หรือว่าต้องรอให้น้ำแห้งๆมันจั่งสิพัดหญ้าพัดหยังไป
แน่นลูกต้องน้ำแห้งคุณเต็มแล้วไหม เต็มแล้วก็ มัน ปกติปีนั้นมันลอดขั้นพี่เด้ถ้าลอดขั้นนี้นี่พักบ่มีอยู่ปึดหล่นละ
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวรอให้รุ่นให้มันแบบ
โอ้เดี๋ยว
ให้มันแบบเต็มขึ้นมาหม้องนี้เลย
พ่อไปเอาถุงขะแยงมาเก็บเอาถุงอันป้อมมันกัน
โอ้โหหม่องมาหาปลาบืนพี่น้องน้ำเต็มหมดแล้วครับผม
หลัก หลักกลางมองเป็นน้ำคะน้านี่แหละครับพี่น้องซักลักไว้เรียบร้อยละ เอาอัน ป้อมเสื้อกัน เพราะมองนี้มีที่ป้อมครับว่าเราซื้อห้าเซนตรงนี้ ห้าเซนและแปดเซนว่าเราเอาลงคุดกุ้ง ขางคลองไว้แล้วล่ะครับเนี่ยทางป่าอยู่ขาน
นี่ครับ
ตอนนี้มีท่านเลิกไปเลยแล้วครับพี่น้องประมาณนี้แหละแถวนี้ ซื้อไว้เพื่อน้ำมันมาเรื่อยๆครับ อันนี้ห้าเส้นครับพี่น้องนี่ กางไว้แถวนี้ละ
ป๊าดเบิ่งนะครับขี่ขี้เดียนบักหลายเลยครับผมเบิ่งนะครับ มันหนีน้ำท่วมขึ้นมาฟังครับเบิ่งนะครับ พูนน่ะ ปื๊ดโถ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  เก็บไปหาใส่เบ็ดเนาะครับนี่เนาะ คือสิคักครับ นี่ครับผมใส่หนองกุดกว้างไว้ครับผม
ขางยาก็มีท่านได้เปลี่ยนคักไปเลยครับพี่น้องเราค่อย ย่อนลงไปนี่ ดางไม่ได้ลูกเสื้อแล้วมันมีจมลงเฮอดิ ยังขึ้นมากำหมดแล้วเนาะคำจะถือ
ครับ นี่ครับใส่ไว้หนองกุดกว้างอีกพื้นหนึ่งครับ
ผืนนี้แปดเส้นครับพี่น้อง
รุ่น
แปดเส้นเสื้อไว้
ปลากาใหญ่ เดี๋ยวรอช่วงบ่ายๆครับผม มาลุ้นกันครับน้ำสิไปจังใดมาจังใดครับ
โอ้อันไปเอาป้อมมาเฮือพ่อหน่อยลูก
ป้อมอยู่หมู่ไหนเนี่ยครับผม
อยู่ถุงปุ๋ย
ครับผม พ่อน้อยใส่เบ็ดใส่ดางไว้ครับผมนี่ครับ หาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยพี่น้องเลย
<laughs>
สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง หาดแล้วคู่คุณโกงนี่ มองกระโดดห้ามระวังเด้อครับครับเรื่องนี้เด้อลูก
ครับพ่อ
มันวิลงน้ำ เดี๋ยวเราพาเนี่ย
โอ้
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 พอพามาเบิ่งป่าจะนุ่มผู้ซอยเพิ่นนี่พอผู้ซอยเพิ่นตึกมันชื่ออยู่นี่
ฮึบ
ฮะต้มปลาผู้ซอยกันเด้อบาดนี้ ปลาปลาตะเพียนบอกผู้ซอยปลาตะเพียนนะ ได้การอยู่ จะลุงเพิ่นจักสอบ
สิบสอง
ก็สวยงามอ่าพี่น้องเลย ว่าเราไปยามเบ็ดครับแต่ก็เบิ่งปลาเพราะผู้ซอยได้ตัวงามเถอะวะ
โอ้
ปลาสลิดใหญ่โอ้ได้หลายเติบโอ้นี่หลายตัวอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้พี่น้อง ก็ยังสมคิดไปอยู่เลยแค่
<laughs>
เขายามมองแล้วอย่างไปเบิ่งมันเพิ่นเนาะ
ถ้าเพิ่นยกเพิ่นก็ได้ตราเนาะ
บัดอัน ยามมองมาแล้วกันแล้วแล้วลงไปยิงก็คือเนี่ยแล้วได้เห็นชัดเจน ยามเบ็ดสักกันในโอ้ลืมเอาถุงตัวนี้ไหม
โอ้โห
คือบ่พี่น้องขั้นเบ็ดแห้งเถอะ น้ำลดลงประมาณสิบเซนเมื่อคืน
อุ้ยถืออยู่ได้ครับพ่อ
เกือบตายเหงา
ปลาคอครับ
ได้ปลาคอน้อยตัวนึงนะได้พี่น้องนึกว่ามีได้แนวถือมีสมอยสนะ
<laughs> ว่าจริงบ่แอะว่าหยัง
ปลาคอใหม่ได้เนาะ
โอ้ หลังแรกอะ จัดแล้วครับผม
มันมันเด้อพี่น้องเลย
หลังต่อไปก็
พาพี่น้องมายามเบ็ดครับมื้อนี้ถึงเบ็ดถึงมองเด้มองเสื้อไว้แต่เมื่อวานนี่ยังได้ยามอยู่ น้ำหืนแห้งลงยามมีได้ป้าไว้หันแล้ววะ
ปาดน้ำไหมครับ
แต่ว่ามื้อนี้ลงแล้วครับประมาณสิบเซน เดี๋ยวเบิ่งกันพวกไหม
อ๋ออลังการงานสร้าง
โอ้ยอย่ามาหืนอีเด้อสันดอกโทมคืนหนึ่งสองมื้อแล้วได้ครับ หน้าพอน้อยเฮาไปไม่ได้เมื่อวานนี่ว่าละเฮาไปเบิ่งเนาะห่วยมีกาเฮาแล้วอะฮะน้ำมากระทันหันอ้อนี้มีทันได้นี่สันดอก
นี่ครับรุ่นเบ็ดไปน้ำพอหน่อยเด้อครับผม
เสือเบ็ดน้ำ
ปื๊ด
เสือเบ็ดน้ำแกงพี่น้องเอ้ย
ทายไปฝากทรายก่อนครับทรายเบิ่งน้ำเด้อทราย <laughs> ใส่ไปใส่บ่ได้ เบิ่งนี่ หม่องนี้แต่ก่อนเป็นปลาเข่าหมดเลยครับนี่
จักมาแต่ที่เลย ว่ามันมาแต่จักมาแต่ที่เลยนะอ้าวถือจะได้ลูกนี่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 
ไปฮอดหม่องพุ่นแล้วครับนี่ โอ้ ถือได้พ่อนะครับ
โอ้ นิ่งนิ่งนึกว่ามีถือสันดอกปลาเสริมครับพี่น้อง
ปลาเสื่อมตัวนี้ครับโอ้
ปลาเสริมน้ำแกงพี่น้องเอ้ยตัว
ที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยครับปลาเสื่อมนี่
ตัวมีใหญ่ปลาเลือพองามๆ ปลาเสริมครับพี่น้องตัวมีใหญ่ปลาเลือดอกนะปลาเสริมน้อย
เอ้ ย
เสื้อเยอะขี้เดินนะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้อ้อมมาเสื้อมองแล้วขี้เดินอยู่หันละ จับเสื้อเบ็ดกันนะสันเนาะ
อ๋อ บางทีเราถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
แมน
<laughs>
วันนั้นมันเฮาไปคอนอยู่เงามาขามพ่อก็คดเชือกคู่ไว้ยามแมลงเลยมาเสียบเบ็ดไว้ไปรุ่นต่อครับพี่น้อง
นี่ครับ สามหลังสองตัวครับโอ้
เห็นสองตัว
เด็ดเด็ดเด็ดครับผม
หลังนี้มีคือแล้วมั้ง
ฮือฮือฮือ
มิดซิ่งหลังนี้ ทางกุดโกงนำฮะ เมื่อวานนี่ไหลพลาดเลยได้หลุดหัวที
อาดโถ
มือนี้แห้งแล้วพี่น้องเลย
เบิ่งทรายเบิ่ง น้ำทราย คักอีหลีครับก่อนหน้านี้พอหน่อยนั่งลงไปใส่ดังยงหนีอยู่ครับนี่ เดี๋ยวนี้เต็มหมดแล้ว ฮึ ฮึ
มันเปะน้ำเหมาะเสือบ่คือเป็นหัวคันเบ็ดสีเปะๆสิ
โอ้ไปของ
เปะน้ำเหมาะสิละมั้ง
โอ้ยามซอยพอหน่อยก่อนครับผม
ปลาปลาเพนเลยแล้วลูก
เดี๋ยวครับโอ้จุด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 โอ้
นั่นปลาเพนเลยลูก
โอ้ปลาคอครับพ่อปลาคอครับพ่อ
เอายกมาเลย
ว้าว
โอ้ถือปลาคอแล้วพี่น้อง
โอ้ตัวงามอยู่เลยครับนี่ครับ
ที่การอยู่ตัวนี้ไหม
โอ้ ย
เอ้ยนี่นี่นี่พี่น้องปลาคอรอบนี่ไข่ยุเกาะมินมินรอบเกาะรอบปากกาเพิ่น
โอ้ย
ปลดง่ายอยู่ละ
ตัวแบบ สมบูรณ์ครับผมนี่
สองสามตัวละพี่น้องฮะ พอได้ลุ้นเยอะ เสื้อลายหลางอยู่ได้ครับพี่น้อง อู้ละหอดอัน กุดโกงฝั่งทางพุ่นละ เสื้ออ้อมไปเรื่อยๆ
นี่ เตรียมสามเข้ามาแล้วครับผมปลาคอใส่งามๆครับ
ลุ้นต่อลุ้นต่อพี่น้องเอ้ย
นี่ครับใส่สองขาง ขางฟัง โอ้อ่อนซ่อนน้ำครับโอ้โอ้มองนี่เป็นปลาเข่าหมดเลยนะครับพี่น้อง
ที่
โอ้
เห็นน้ำขาวๆมีแต่ป่าเขาได้พี่น้องเอ้ย
โหถึงแล้วครับ
มันหาตายแล้วลูกตัวนี้ แข็งแค่แด่อยู่ไข่ยุมีน้อง
อืม นี่ครับ ถึงตายก็นับแต้มครับผม
ไข่แต่ว่าตายสด
แต้มซีแต้มซีปลาคอ
คอนตายบางคอนแจ้งนี่ละ
โอ้ลักษณะนี่ปลาคอกินกินเหยื่อดอกครับเนาะใส่แบบนี้เลย
ปลาคอน้อยพี่น้องพอดีตะแห้งเลย ตะแห้งกินข้าวเหนียวฮ้อนๆแจ่มแมงดาหนูสุดยอดเลย
โอ้
อ่ะลุ้นต่อได้พี่น้องเอ้ย
ขอบยั่งนี่ก็สิพังเลยเนาะครับพ่อเนาะ
พังแล้วลูกนะฟองนั้นเลยคิดว่ามีอยู่ละ
โอ้ย
อยู่หน้าเฮาก็คิดว่าละพังเด้มองปลาอยู่ขานะ
สุดยอด
เพราะเบิ่งเมื่อวานมันมีมีอาการละ
ครับ อืม
ขั้นเบ็ดคือกองเฮาป่า นี่แม่นงูกินบ่ลูกเป็นไง
อ้าว
แต่เข้าขั้นดึงเข้ามาอย่างนี้ถึงจะเส้นนี้
บ่เนี่ยเด้ครับพ่อฮะเป็นปลาไหลครับพ่อ
ยันเป็นงูนะพอวะ
เบิ่งเบิ่งดีๆก่อนเด้อครับพ่อ
มันดึงเฮาแนวนี้ไหม โอ้ยมันหลุดแล้วลูก คิดว่าคิดว่างูมันดึงปลาเฮากินใช่ไหมทราบพ่อเคยเห็น ถ้ามันดึงเฮาฝั่งอย่างนี้นะ เป็นเวทลาบ่
ดีอยู่ครับที่มันหลุดให้งูกิน
มีลา คิดว่ามันละถือปลาน้อยแล้วบัดนี้งูเห็นคาบดึงเข้าไป
โอ้พี่น้องครับผม นึกว่าแต่บ่มีปลาครับ นี่นี่
คืออยู่บ่ลูก
ถืออยู่ครับพ่อครับปลาเสื่อมอย่างดีเลยเด้อครับพ่อครับ
กลับมาตั้งกงตั้งไกลเลยก็เห็นอีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบ็ดทำละเต็มกำมือละ ไหวบ่ คิดว่าเรามีพ่ออีแล้วพี่น้องใครอยู่ตัวนี้มันงามอย่างพี่น้องนะปลาเสริมอย่างงามเลย ปลาเสริมน้ำหยังครับมันออกมาน้ำแกง
บ่มีอาการอิหยัง ยกขึ้นมาโอ้ปลาเสื่อมตัวนี้สนุกครับ
นิ่งเลยบ่ลูก ว่าไปสู้นบึ้บบับเลย
เมียนครับ
เอ้าสามสี่ตัวห้าตัว
หาตัวแล้วครับพ่อครับ
สี่ห้าตัวละ เอารุ่นต่อครับพี่น้อง
นี่ครับ
เบ็ดมาพอถือก็ได้
ครับพ่อ
เพราะว่าจับกล้องมาแล้วได้สบาย
เฮ้ย
อ่ารุ่นต่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ อ่อนซ้อนน้ำเลยเนาะบ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกน้ำไหลบ่เนาะครับผม นี่ครับปลาเขาหมดครับมึงเนี่ย
มองนี่มีที่เจอเคยนะ
นี่ครับตรงหม่องสะพานคอนเวิร์ตได้นี่ครับ มึงเนี่ย น้ำรวดมาแบบโอ้
ทางเข้าไปหน้าเป็นอันนี้แหละพี่น้องตอนนี้ เดี๋ยวเราเก็บเอามากระถินอ่อนเมื่อไว้กับคนจังไรกันครับพี่น้อง
ห่วยห่วยแม่นว่าล่ะครับพ่อครับ <laughs>
แม่นลูก
โอ้ยเบิ่งไส้ อันนี้หม่องเถียงนาใหญ่รถครับนี่ครับนี่ อืดโถน้ำไหม
อย่างคักเลยน้ำท่วม
อลังการงานสร้างครับผม
เห็นแต่ป่าอ้อยแหละพี่น้องเอ้ย เอาหน่วยเสียนอ่อนไป กินกับปนกับ ซุมกระเทินไว้ถ้ามันแก่ซะก่อน นี่พอได้อยู่
มากระถิน
เอาซ้ำนี้ละพี่น้องเอาพอได้กินครับเอาไปหลายกะมันกินมีหมด เดี๋ยวเราไปยกอันจะลุงอันลูกศิษย์จักหน่อยก่อนนะ
<laughs>
แกเสือลงวังยาละลุงศิษย์เดี๋ยวยกจากบาทสองบาทก่อนเด้อห้าหมาน
วันนี้ได้นอนหามีปลานอน
เมื่อคืนเพิ่น
นอนอยู่ใต้นะครับพ่อ
เมื่อคืนเพิ่นได้ปลาดุกอันบิ๊กอุ๋ยตัวนึงตัวบักใหญ่ประมาณเปอร์กิโล
ครับ
แล้วก็ปลาอีไทยแม่ซัมพีตัวนึง
อ๋อ
นอกนั้นกับปลาน้อยเพิ่นก็ได้อยู่ประมาณจัก กิโลนี้ละเมื่อคืน
ครับพ่อครับ มามาดุนสะดุ้งน้ำพ่อน้อยซอยเดิมครับ อันนี้พ่อซิดนี่ที่ อยู่ผู้เดียวครับผม <laughs> ทางผุ่นเป็นยายสมจิตครับผมแล้วก็และหมู่ คณะครับ
แค่คนดึงเราเลยละค่อยดึงสนีป่ะเนาะ
แม่นครับพ่อเอาแล้วเดี๋ยวพี่น้องครับผม
เพราะว่ากะ พอน้อยมีเซี่ยวซ่านเรื่องมันจะลุ่งกันเลยเด้
ครับ
เพื่อเอาให้เร็วๆเลยป่ะ
แม่นครับพ่อครับจัดเลยครับพ่อครับจังท่านปลาครับพ่อ
ยังขั้นป่าเนาะ ปึ๊บปึ๊บ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ได้พอตู่บ่พี่น้องขึ้นนิ่ง
บัว บัว
เงียบปิด
เฮ้ยได้อยู่ได้ครับพ่อครับ
คือบ่ลูก
ปลายังนะครับพ่อ
จะว่า
ตัวหนึ่งครับ
ปลาข้อน้อยเถอะลูก
ปลาคอน้อยครับพ่อ
โอ้ยังไข่อยู่สปาดหมดมาเอ็ดหังนี่ นั่นฝนละมาอีบ่รู้หมดยังไหม เงินเอ็ดหังอยู่เด้อนี่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจำทีจับอันนี้ไปถ่าครับพ่อครับ
เออเอาจับไว้หน่อยเด้อลูก หมูนึงจองไว้สำนี้ละมันมาได้สำนี้ ผมป่าก่อนเด้อพี่น้องโอ้หมานอยู่เด้อลุงศิษย์เลย
<laughs> เดี๋ยวปลาคอน้อยตัวหนึ่ง <laughs>
เจ้าของเพิ่นเห็นโนมาลอยตึกค่ะ
พ่อสิ น
นี่
ี
เขาก็น้อยตัวนึงอยู่เด้อพี่น้อง
่
ปลาเบ็ดถึงก็ได้สี่ห้าตัว
<laughs> นี่ครับ
ค่อยปล่อยลงลูกอันนี้ เอาอีกจักบาทนึงเขายังพยายามเบ็ดต่อ
ครับพ่อ
ปลาขาวไปสิเลยเลยมีมาเฮาเฮ้ยเนี่ย
ในที่สุดก็ได้ยกแล้วครับผม สะดุ้งมือนี้นี่เฮ็ดมา
หาอยู่หากิน
<laughs> ห่าน
ลูกศิษย์
ห่านสะดุ้งมือนี้เฮ็ดมาประมาณสองสามปีครับนี่ครับนี่
คิดป่าเนี้ยเงือกไม่กัน
<laughs> น้ำพึ่งมาปีนี้แหละครับผม
มีลงตามเป้าหมาย เงือกต้นนี้มา
นี่ครับยกบาทสองครับผม
อืด
หลุนน้ำพอน้อยครับผม
อืด
มา
อึบ
ปลายังก็ได้ครับผมปลาเสื่อมก็ดีครับ ฮึบ บัว
นี่คือลูกตานี่ นี่คือจักโต
<laughs>
โอ้ผูกไว้ก่อน ไว้เฮิบลุงศิษย์เรามา ยกต่อ
โอ้พี่น้องครับผม หญ้านี่ก็คือสิบ่ไปจากหนองกุดกวางดอกครับนี่คันน้ำบ่แห้งกว่านี้ครับ เบิ่งนะครับ โอ้ย ตำมาดีใจน้ำน้องเขาน้องกุดกวางคิดว่าหญ้านี่มันจะไปครับผม แต่ว่าเบิ่งนะครับมาออกันอยู่หมู่นี้ครับผม แต่ว่าคันหามันไปก็สิโอ้ก็สิเหลือตนพี่น้องเพิ่นเพิ่นน่าอยู่แถวแถวนี้แหละครับหญ้ามันคือสิไป อยู่เต็มซั่นซั่นดอกครับ เดี๋ยวด้วยครับพ่อ ติดเราครับพ่อ
ว่ามันแม่นอยู่นั่นมันเป็นเกลียวอยู่อยู่
อืม
เห็นยาขาตอดมึบมึบอยู่สองบาทตรงยา
น้องกุดกวางครับผมน้องกุดกวาง น้องกุดกวางนี่รุ่น
ว่ามันปลามันออกไปนอกหมดระบ่สนเนาะยามมาตั้งหึงหึงก็สูตรหลังนี้แล้วอยู่กุดโกงถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งพี่น้องว่าปลาไปเลยนั่นน่ะ ตีงึดงึดอยู่ ห้องยา
โอ้ปลาคอครับพ่อโอ้สูงงามอยู่เด้ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่งามเลยครับนี่
มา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 เฮาฟังเฮาฟัง
โอ้เอาแล้ว
เอา เอาเลยเนาะมาตัดเข้าเบ็ดลูกมันยังละมีตาย
ปลาคอ ปลาคอแบบงามๆเลยครับนี่
เยี่ยนี่ได้ปะวะ
เออ โอ้ นางอัน อันนี้
ตั้มได้ตัดเล็บบ่ลูก
ต้องกระตัดเรียบเรียบร้อยครับพ่อครับ
มันแก่ ขั้นขั้นปดมันละตายครับพี่น้อง
อืม
ก็เลยละแก้ตัวนี้ลองดู
ได้ปลาคอสามสี่ตัวนะครับพ่อปลาเสี่ยมสองตัว
แม่น
โอ้ สุดยอดเลยครับ
มีดก็ไม่ได้ติดมานำเสียละ
เดี๋ยวให้พ่อน้อยปลดก่อนนะครับ
แก้ได้แล้วล่ะพี่น้องบ้านนี้
โชว์นะครับพ่อครับนี่วันไหนครับผม ทีเด็ดทีเด็ด
โอนดีเนาะบ้านนี้ปลากุดโกงเริ่มโอนแล้วครับพี่น้อง เจอถุงกันได้บ้าน เก็บเล็กผสมน้อยไปนี่ละ เอาไป
ลุ้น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 ครับผม
ลุ้นต่อครับยังมีหลายยังจะเจ็ดแปดหลังนี่แหละครับ
ปลาเปียดพอหน่อยกับพ่อได้ลุ้นอยู่ด้วยครับผมเอ้ารถไถผู้ใดมาอยู่นี่นี่ครับพ่อครับ
รถไถอันอ้ายตัว เมื่อวานอยู่กลางน้ำมองน้ำไม่แห้งๆ
โอ้
ห้องเสือเพิ่นมาเอารถไถขึ้นไม่อ้ายมาเพิ่นก็งึกโหคือเพิ่นคิดว่ามันละมีโทง <laughs> มันก็รอไว้หันละเราหาเห็ดเซ้ยอยู่ สักพักหนึงเลยลุงซิดว่าเพิ่นเจ้าห้ามทุบโอ้ยน้ำมาแต่สิเด้อเพิ่นว่าโอ้ยก็ยังว่าเอารถขึ้น ไถเอาขึ้นมาวิทย์พี่น้อง
ก่อนหน้านี้จอดอยู่หม้องหันครับผมใครแม่นเอาขึ้นมาท่านนี่แม่นเรียบร้อยครับน้ำมาอย่างคักเลยครับนี่
เพิ่นเอาไว้แต่สูบน้ำเนี่ยมัน
<laughs> รถไถเดินตามโอ้สมัยนี้ก็ถือว่าหายากอยู่เด้ครับนี่
หัวตาสิบเอ็ดแดง นี่เด้
<laughs>
ได้ยักตัวดอกลงสิบปลาห้าหกตัว พวกยากันเลยไปย้อนจะลุงเพิ่นนั่นยกคนสองบาทได้ปลาข้อน้อยตัวนึงสักตัวหนึ่ง ไปไปลุ้นเด้อ ถ้ามันถือสายๆมา
ครับพ่อครับ
ยาม มันก็แล้วยามมองมันปัน
ไปไปไป นี่ครับผม ยามเบ็ดวนมาหอดหมอง เก่าแล้วครับ โอ้มาบัดนี้มีหมอง มีไม้ย่างขามแล้วครับ
เอาเพิ่นมือเด้อ เดี๋ยวเรามาได้คลิปเพิ่นเดี๋ยวไปซื้อหมองกันท่าเดียว เอาน้อย เออ ตาก้อนทันอย่าพ้องมือ
พ่อน้อยยังไปไปหือดางมาอยู่ครับผมเดี๋ยวรออยู่หม้องนี้ครับ โอ้ถือปลาแล้วตัวนั้นครับ
ปลาเข็งตัวนึงลูก
โอ้
ปลาเข็งตัวนึง
ปลาเข็ง
มันหาตายเกือบเน่า
โอ้โหเกือบเน่าบ่ครับพ่อ
เออพอตายแห้งได้อยู่ดอก
หาลุ้นนำกันครับผม ยำดางยำดางอยู่หนองกุดกว้าง
โอ้ห้องเผลอเนาะห้องปลาบอกผมกันนะ
อืมอืม
คันห้องน่ะนี่แต่เก่าพอได้ลุ้นอยู่เด้
ปลาครับปลาครับ แม่นบ่ครับพ่อ
ลูดแล้วล่ะมาลูกโอ้ยังอยู่ปลาตองหั่นน่ะ
โอ้
ตายคือเดียว <laughs> เกี่ยวยาลุ่มอุ้ม
นี่ครับสองตัวครับพ่อครับ
สองตัวแล้วเด้พี่น้อง ปลดไปนำรถไปนั่นเลยลูกมันตายแล้วปลดง่ายอยู่ดอกมันก็ได้
ครับพ่อ
พอดีได้เอาถงลงมานำอยู่ มาข่ามาข่าด่างแปดเซนพี่น้องเอ้ยปลาเข็งรุ่นนี้มันก็สี่เซนสี่เซนห้า พี่น้อง ใครแต่ว่าพอตะแห้งได้อยู่ยังตัวแข็งอยู่สิเหลือต้องไกล
ปลาตองนี่ <clears throat> ใหม่ๆครับผม
ตายใหม่อยู่เพิ่นนี้ก็ได้
ดูนี่ฟักทั้งโตเลยเดี๋ยวครับ
กินได้ถึงกระดูกถึงกลางแต่ว่าฟักมุนๆครับพี่น้อง
เฮ็ดก้อยแบบ
ก้อยแล้วก็โคบ่ลูก
แบบ แม่เขาฟักก้อยแบบสูตร <laughs> โอ้ยเสียวคักขนาดแล้วครับตอง
พักคือเดียว โอ้ยฟังไงขี้เยอะพี่น้องเลยสนุกปดให้ยายปางแล้วเป็นคนปดเถอะ เมื่อนี้หางานให้เราละ
แม่เราก็เฮ็ดอยู่ครับแต่ว่าแม่เราก็สิจมก่อน
<laughs> ตามตามสเต็ปเรา <laughs> เฮ้ยจะเอาอีหยังมา
<laughs> ตามสเต็ปก่อน แต่ว่าก็เฮ็ด
ว่าเราปลาข้าวใหญ่แล้วมีอะไรอยู่
ใช่เหรอครับพ่อครับ
มาข้างนี้เด้อลูกพี่น้องอะไรเห็นน้ำ
อู้เอาแล้ว
เจอละเจอละปลาตองพี่น้อง มีแม่นตองกายได้นี่ตองธรรมดาแต่ว่าตัวงามครับ
อืม โอ้ปลาตองธรรมดาครับผมครับปลาตองไก่มันจะมีลายเนาะครับ
แมนตองธรรมดา
เจอแล้วเจอแล้วครับผม <laughs> ย้ำว่าแบบ
แล้วแปดเซนเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
ฟืบนี่
ตองธรรมดา
ปลาตองนี่ปกติต้องได้สามตัวเลยต้องจะเป็นตองครับ เดี๋ยวมันจะมาอีกครับผม
แม่น อาจจะเป็นไปได้
ครับผม
ห้องงามไหม
นั่นล่ะ
โอ้โห
เบิ่ง
เพิ่นจองเสื้อนะจองเสื้อนั่นล่ะไป
เบิ่งผลงานในสมจิตก่อนครับผม
โอ
มื้อแรกเพิ่นมีเฮ็ด้ดอก
มาตามเสื้อนี้นี่ได้อยู่ลูกจ้องเสื้อมาเลยแม่น
ครับพ่อ ครับพ่อ
แต่เก่าเพิ่นก็ได้ยางหมดเต้เอายางไปนั่นแหละ
ปลาขาวพ่อใหญ่สมจิตได้ปลาขาวสี่ตัวคนนี้ ปลาขาวน้อยดอกพี่น้อง
ปืด
ดูนะ
ปาด หลายคักหลายนี่ครับผม
ชื่อเด้อปลาขาวเพิ่นมันตัวน้อยเพิ่นว่า
คุณ
โอ้หลายๆนั่น
ฉันเราไปเลี้ยงได้เพิ่นไม่ได้เอาไปกินได้ฮัน
พี่น้องเราเห็น โอ้ไปเลี้ยงเชิญสะปลาแนวอื่นไม่ได้ได้พี่เคยอัน
บ่
อันมันไล่กินปลาแนวอื่นเบิด
กินปลาน้อยมืดบ่
แมน
โอ้ยจะเป็นมีปลาเลี้ยง
โอ้คืองามแต่ว่าปลาเพิ่น ปรากฏปลาเสริมได้หลายตัวนี้
ปลาขาว หน่อย
นี่ละผลงานพี่เคยผม
พอได้อยู่ได้กินโย่ครับมีหลาย
ได้บักหลายนึงทั้งปลาตองปลาฟันเดียวย่อๆปลาสลิดก็ได้ พี่เคย
เออ
อันปลากดกับปลากระแยงนั่นจกไม่เฮ้อเนี่ยเด้อ คันละขายละเอาไปลงอัน ลงสระนาโคก
มันมีตายบ่มีเอากระตั้งมีเอาอันกระตั้งมาซื้อ
เออ หักแยงแล้ว บ่ห่วย
เพิ่นหักเงี้ยงแล้ว
<laughs> มีได้แล้วสินะ ถ้ามันได้รอบหน้าอย่าหักเด้อเอาลองสีจงๆไว้เบิ่ง
จงโยกันตรงมือฮอดบ้านมีตายเลย
เออเพราะมันทนอยู่ป่าเสริมนี่ ถ้าลังเทือกอะถ้าได้เวลาเราอ้อมมาเอาน้ำเรา เอาคู่เสื้อน้ำไปเลย
บอกเพิ่นหยาเงี้ยง
อย่าได้ไปปล่อยอย่าได้ปลาสะแง่งปลาเสริมหมู่นี้แหละเออปลาเสริมแล้วพอได้อยู่
พิการแล้ว
โอ้ปลาเป็นตา
ปลาเสริมก็ได้เด้อ
เป็นตาแซ่บครับครับผม
เสื้อน้ำเมื่อโลดแล้วซื้อเถอะ เออได้ได้ได้อย่าให้มันตาย เอา บ่ได้ตัวเดียวบ่
โอ้
ปลาขาวมีเอามันกินปลาน้อย เออนี่ละจำกับไฟ
นี่ครับ ออกไปก่อนเลยครับพอครับดีไทยพอ
บ่ อึบ
เออใช่
อืด
นี่ครับ
เฮ้ยคือเราคือเอสดีแต่พี่เคยไหม
เป็นสะพานครับผม
นี่สมจิตนี่แน่นอน
นี่ฝีมือมีต้องขี้ยาง
เชิญแล้วเด้อพี่น้องไอ้บาทนี่ฝนก็ตกพอดีมาฮอดแล้วก็ได้เอาเบิ่งไหม ว่าอันแกซื้อแล้วมีตายตายเสยพี่น้องเอ้ย
บ่
แกเข้าเบ็ด
โอ้ได้อยู่ตัวนี้
ได้เท่านี้ละนิดมื้อนี้
อืมอืม
พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้ว
งามแท้ปลาตอง
เอ้ยปิงสุดยอดเลยละนิดมกมอคัก
ปลาเออ อืมอืม
ปลาเสื่อมไหมครับโอ
อืม
คันได้คือตัวนี้สุดยอด
้ย
แม่นอยู่
สุดยอดปลาเสื่อมสองตัว
โอ้มันเลยไม่ได้ซื้อน้ำพ่อใหญ่สมจิตบ่มาตื่มมึงละพ่อมกเนาะ
ต้องมีแล้วว่า
สั่งเราไว้อยู่หรอวะ <laughs> นี่แหละครับผลงานเช้านี้ก็ได้ครับพอได้อยู่ได้กินครับมีได้หลายครับออกไปยามเบ็ดยามมองครับพอดีไปเบิ่งกันพี่เคยเพิ่นตึกจะลุงแน่เพิ่นก็ได้จบเจออยู่เด้ ผลก็มาพอดีครับพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ ปลาเสื่อมงามๆครับผม